ท่านสื่อมวลชนที่เคารพพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับผมวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ยังคงทำหน้าที่ผู้แทนนอกสภาอย่างสม่ำเสมอ ในการนำความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนมาร้องเรียนต่อหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง และตามที่ท่านสุธรรมระหง อดีตผู้อำนวยการพรรคประชาธิปัตย์ได้มาแสดงความคิดเห็น ว่ามติของคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ถูกต้อง ตรงนี้เป็นสิทธิของท่านสุธรรมระหงซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการพรรคครับ แต่ผมสงสัยว่าทำไมทั้งคณะกรรมการทั้งหมดที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนนั้นมีท่านสุธรรมเพียงเสียงเดียวที่คัดค้านและออกมาแถลงต่อสื่อมวลชน ท่าน เป็นถึง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปัจจุบันยังดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ และก่อนหน้านี้ท่านเป็นถึงเลขานุการรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต่อมาท่านก็ลาออก แต่ไม่ใช่เป็นการลาออก เพื่อมาต่อสู้ในเรื่องของ มติพรรคที่ท่านไม่เห็นด้วยนะครับแต่ท่านลาออกเพราะเหตุใดผมก็ไม่ทราบ ผมนั้นเห็นว่าการที่ท่านสุธรรม ระหงได้แสดงความคิดเห็นดังกล่าวนั้นถ้าดีท่านก็ควรไปให้การต่อกกต.อย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะให้กกต.เป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดต่อไปเพราะ คณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ได้เคยมีมติตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับได้ให้อำนาจหัวหน้าพรรคในการที่จะแต่งตั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและได้มีมติต่อมาอีกรวมทั้งข้อบังคับพรรคมีคู่มือของพรรคการเมืองของคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ปฏิบัติ ตามกกต.ที่ได้ เวียนให้พรรคการเมืองทุกพรรคได้ปฏิบัติตาม ซึ่งฝ่ายกฎหมายและคณะกรรมการบริหารพรรคยืนยันว่าพรรคนั้นได้ทำถูกต้องแล้ว ผมซึ่งเป็นสมาชิกพรรคธรรมดาคนหนึ่ง ก็ได้แต่หวังว่าเราต้องช่วยกันเพื่อที่จะ ให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นได้รับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปและผมก็ยังหวังว่าท่านสุธรรมระหงคงลงสมัครสส ร่วมกับผมในพรรคประชาธิปัตย์ในสมัยหน้าต่อไปเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนขอขอบคุณครับ